ถ้าไม่แน่จริงโอ้โหมันนั่นไม่ได้หรอก คนมันคิด มันฝึกคิดมานานแล้วไง มองว่านั่งแป๊บเดียวก็คิดเรื่อยเปื่อยไปแล้ว ลองดิลองฝึกหยุดคิดดู เนี่ยที่พ่อให้ฝึกหยุดคิดอ่ะมันนั่งเฉยๆฝึกหยุดคิดไม่ได้
เอาไปบ้าง ไม่เอาไป
ลองนั่งเหรอนั่งนิ่งนั่งนิ่งนิ่งนั่งหยุดคิดเนี่ยไม่มีทางหรอก ไม่มีทางเลย พอนั่งปุ๊บก็ปืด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 ไปแล้ว อืม แล้วมันจะเป็นสมาธิได้ไง มันไปเรื่อยเปื่อยแล้วคิดคิดคิด บอกได้ยิ่งเป็นผู้หญิงมันคิดเรื่อยเปื่อยนี่นะคิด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  ยิ่งอยู่คนเดียวยิ่งโอ๊ยกูทำไมเป็นอย่างนั้นกูทำไมเป็นอย่างนี้ <laughs> สารพัดกูเลยเนี่ย เออความน้อยอกน้อยใจก็เพิ่มทวีคูณขึ้นฆ่าตัวตายได้เนี่ยมองออกมาล่ะ <laughs> เยอะแยะไปหมดแหละ อืม ยิ่งเราทำดียิ่งหนักนะ มองออกไหมคนคนที่พยายามทำดีเนี่ย โอ้ยมันผ่าไอ้ตัว ตัวยึดติดไม่ได้ไง ก็เหมือนมหาเศรษฐีอะ จะบอกว่าไม่ใช่เงินกูก็ไม่ได้ไง เพราะเงินกูอยู่ในแบงก์นี่บอกว่าโอ้ยไปพูดอะไรไม่ใช่เงินกูกูทำงานมันต้องตายอ่ะ มองออกว่าล่ะ <laughs> ถึงบอกว่าคนคนรวยกับคนบ้าดีเนี่ยมัน บ้ารวยกับบ้าดี <laughs> บ้าสมบัตินี่ มันอัตคัดมากนะ มันอัปปีจังไรได้เขาบอกแล้วไง พอเข้าใจคนรวยไหมล่ะ จะบอกว่าโอ้ยสละทรัพย์เด้อยังไม่มีทางหรอก ยากถ้าไม่เกิดบุญจริงๆไม่เกิดบารมีเกิดบุญบุญถ้าไม่ส่งผลให้ทำบุญนั่น ไม่มีทางเลย มันหวง มันห่วง อืมกูจะไปทำทำไมวะเนี่ยกูอุตส่าห์หามาตั้งแทบตาย กูจะให้มันทำไมมัน มันก็มองไอ้ขี้เกียจขี้คร้านโอ้ยอะไรเงี้ย เข้าใจว่า กูเนี่ยกว่าจะกูจะหาได้เงินมาได้เนี่ยโอ้ยแทบตาย มึงไม่ทำอะไรเลยหนึ่งเดือนทั้งทั้งที่รู้ไหมหรอว่าเขาทำอะไรหรือเปล่า <laughs> อยู่เฉยๆจะมารับผลประโยชน์อย่างเงี้ย เห็นพระเดินมาก็ยังไม่อยากจะให้ทานเลย มันก็มองพระไม่เห็นทำอะไรเลยวันๆไปขอแต่ทานกิน <laughs> อันนั้นมันคิดไปเรื่อยเปื่อยด้วยคนถูกไหม อืม นี่หมายถึงคนรวยที่ มันยังไม่เกิดปัญญา อืมเหมือนคนดียังไม่เกิดปัญญาก็เหมือนกัน มองออกว่า คนยังไม่เกิดปัญญา ก็จะไม่เห็นค่าคน มองออกว่าเนี่ย เข้าใจไหมคนไม่เกิดปัญญาจะไม่เห็นค่าของคน ไม่ว่าคนรวยหรือคนจนไม่เกิดปัญญาไม่เห็นค่าของคนเลย ถ้าคนเกิดปัญญาจะเห็นค่าของคน <laughs> เออ เห็นไหมคนเกิดปัญญาปัญหาก็ไม่มีค่าของคนก็มีขึ้น มันเห็นค่าของตัวเองมันเห็นค่าของคนอื่น มองออกอย่างที่เนี้ย มันก็เริ่มทำเพื่อตัวเองเพื่อคนอื่นได้ไง เข้าใจจนไหม นี่หลักพระเจ้าใช้ถึงให้จาคะก่อน เออ ให้จาคะก่อน ให้นักบวชทั้งหลายจาคะเอาพระองค์ถึงสลัดบ้านเรือนคือจบไหม นั่นคือจาคะ สลัดทุกอย่างออก แม้แต่ความสะดวกสบายแม้แต่ ความเป็นอยู่ของพระองค์เอง แม้แต่ข้าทาสบริวารรับใช้แม้แต่ม้าแม้แต่ ฉันทะก็แม้แต่เครื่องทรงใช่ไหม มองออกว่าล่ะ นั่นจาคะข้างใหญ่หลวงเลยนั่นน่ะ แม้แต่ลูกแต่เมียใช่ไหม โอ้นี่แล้วก็จาคะจาคะ ที่จริงถ้าพระองค์ไม่มีเศษกรรมนะพระองค์ตรัสรู้ตั้งแต่เจ็ดวันแรกแล้ว
อืม
คือบารมีนี่ใหญ่หลวงมากแต่นี่มีเศษกรรมไง พระองค์มีเศษกรรม ดูสิพุทธเจ้าทุกองค์ไม่ไม่เคย ไม่ถึงเจ็ดวันน่ะ พอออกบวชปุ๊บตรัสรู้ออกบวชปุ๊บตรัสรู้เลย มีองค์นี้อายุน้อยด้วยแล้ว อืมก่อนจะตรัสรู้เลยหกปีอ่ะ มองออกว่าล่ะ หกปีอ่ะกว่าจะตรัสรู้อ่ะ เออ
เท่าไหร่นะคะพ่อกี่ปีนะคะ
หกปี
ไม่ใช่มากกว่านั้นนะคะ
ไม่กว่าจะตรัสรู้ไง
เอาหมายถึงว่าเป็นนักบวช
ฮะ
หลังจากเป็นนักบวช
ใช
อ๋อ
่ อืมหกพรรษา
อ๋อ
ทุกองค์อ่ะเจ็ดเจ็ดวัน
ถึงถึงอายุได้ยืนยาวใช่ไหมคะถึงถึงคนที่อายุยืนยาว
ฮะ คือด้วยบารมีไง
ไม่ใช่ทำให้คนอายุที่เกิดในยุคพระองค์ยืนยาวด้วยอ๋อ
นะ คือคือมันอย่างนี้ไม่ใช่ทำให้ยุคนั้นมันอายุยืนกันอยู่แล้วไง ยุคแต่ละพระองค์อายุยืนกันอยู่แล้ว
แล้ว
มันเป็นกฎของจักรวาลอยู่แล้ว กฎธรรมชาติอ่ะ
อืม
ธรรมชาติของมนุษย์คืออายุประมาณเนี้ย
อืม
ในยุคนั้นอ่ะ
ค่ะ
เพราะคนมันรู้จะธรรมะดีธรรมะเลว
อ๋อ
พอมันรู้ธรรมะดีธรรมะเลวมันก็จะไม่รู้จะไปทำบาปทำไมล่ะ
อ๋อค่ะ
มันจะไม่เบียดเบียนกันทำไมล่ะมันรู้ว่าโอ้อันนี้มัน อ่า เพียงแต่มันหายังหาทางออกไม่ได้เท่านั้นเอง
หมายถึงว่าบวชแล้วถึงตรัสรู้เจ็ดวันก็ตรัสรู้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อแล้วก็เอาเข้าสู่
สามวันเจ็ดวันสิบวันสิบห้าวัน
ก็ อ๋อ
คือไม่นาน ไม่ได้เป็นปีเลย ไม่มีองค์ไหนเป็นปีมีองค์นี้เลย
ค่ะ
หกปี เออ ว่าเศษกรรมตรงไหนเศษกรรมตรง ตรงที่มีเพื่อนที่พาไปฟังธรรมะจากพระพุทธองค์ แล้วไม่อยากไป
อืม
คือไม่อยากไปแบบ อืม ยังไม่ถึงเวลายังไม่อะไรงี้นะ คือเหมือน เหมือนพวกเรานี่แหละ
ค่ะ
เหมือนที่เขาบอกชวนไปนู่นไปนี่ไม่ไปอ่ะ
อืม
อืม เออ
ไม่ถึงเวลา
เออ ยัง
ไม่ว่าง
ต้องรอ
คือ อึด อึดอาด อึดยาด ไม่ ไม่อยากไปอ่ะ พูดง่ายๆ ไม่ แบบไม่ ยังไม่ศรัทธานะ
ค่ะ
อืม แต่เห็นไหมองค์สังฆจักรเนี่ย นั่นคือตั้ง ท่านตั้งสัจจะไว้ได้ไง ถ้าใครพูดว่าข้าพุทธะแบบคนที่บารมีสูงขึ้นมาเนี่ย ได้ยินก็พุทธะนี่ ฮึกเลยเลย รีบไปฟังเลยอ่ะ นี่พระองค์ถึงไวไงทีเนี้ย นี่พระองค์ในเทพ เทศจะไม่ต้องนั่นเลย พาบริวาร นั่นตรัสรู้เลย เออ นั่นหมายถึงว่าองค์พระสังฆจักร เพราะบารมีท่านสูงไง สูงยังไงก็แค่ไปฟังธรรมอ่ะ ได้ยินเขาว่าพุทธะเกิดขึ้นในแล้วในโลกนี้
อืม
จากสามเณรน่ะ จึงยกทรัพย์สมบัติให้เณรเนี่ย
อืม
เออ เณรเนี่ยคือจะไปหาเงินให้พ่อแม่ เพราะเป็นยาจกไง กายได้ของของราชครึ่งหนึ่ง มองออกปะล่ะ เออ ท่านก็สลัดแล้วก็บอกหาสัจธรรมเลย ไปฟังธรรม ฟังธรรมแค่ครึ่งเดียวเอง กลัวตรัสรู้ก่อน เออ เขาบอกไม่มีเครื่อง เครื่องบูชา เครื่องบูชากันเทศนั่นแหละ โดยปกติเขาจะมีดอกไม้ธูปเทียนไปขอฟังธรรมใช่ไหม
อืม
แต่พระองค์มาแต่ตัวแล้วก็เลือดเท่านั้นเอง เออ เลือดโชกไปทั้งตัว
อืม
ทั้งเท้าเปล่าเท้าแตก ทั้งหน้าอกนี่เลือดเต็มไปหมดทั้งตัว
อืม
คือเดินไม่ได้ก็คลานอ่ะ เพื่อที่จะไปถึงที่พระองค์ประทับ นี่คือความมุ่งมั่นอยากฟังธรรม เมื่อก่อนไม่ได้ฟังง่ายๆได้ฟังธรรม อืม ฟังไปแล้ว โอ้โห กลัวตรัสรู้ เพราะว่าอาการมัน อาการมันขึ้นไง
อืม
มองออกอาการมันขึ้นไหมล่ะ รู้ว่านั่น มันสำนึกไง สำนึกบาปแล้วทีเนี้ย คือมันคนกลัวบาปมากใช่ไหมล่ะ สำนึกบาปแล้ว โอ้ย ฉันไม่ได้ ทำนี่สูงส่ง ฉันไม่มีอะไรบูชาได้ กลัวเป็นบาปไง มองออกไหม แล้วก็เลยเอาเศียรตัวเองถวายเป็นพุทธบูชา ตัวนี้แหละมันเลยมีอำนาจ เนี่ย จิตญาณทั้งหลายเขาถึง อธิษฐานจิตอยากเดินตามพระองค์ไง พวกเราก็เลยสืบทอดสืบทอดกันมาว่าขอให้พบพระศรีอาน มองว่าล่ะ นี่ตั้งแต่ปู่ย่าตายายของเรานี่เนี่ย คือเขาสืบทอดกันมา ว่าพระศรีอานจะเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นอย่างเงี้ย เขาก็คอย ในอนาคตการมันไปเรื่อยเรื่อยตลอด อธิษฐานจิตขอให้พบอย่างเดียว มันเลยไม่รู้ว่าจะพบได้อย่างไร มองออกไหมล่ะ ขอบารมีไปพบอ่ะ บางทีก็อาจจะ สร้างบารมีไว้ก่อนแล้วก็ได้แต่ขอไปพบพระศรีอาน
อืมค่ะ
นะก็ไปอยู่ในภพภูมิของเทพเทวดาอะไรก็มี เยอะอย่างที่ อ่าอย่างที่ชนแดนนี่เขาก็คอย อย่างนั้นอ่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ยินได้ฟังธรรมแบบนี้เขาก็จะไม่ไม่รับ อืม มองออกมาล่ะ ถ้ามาเรื่อยเปื่อยเขาก็ไม่เอาด้วย นี่คือภพภูมิแต่ละที่นี่ ไม่ใช่ว่าเขาตายแล้วจะไปเกิดบางทีมันยึดยึดเมืองของเขาอย่างเงี้ยเขาก็จะพาบริวารของเขา เออให้อยู่ มันก็เป็นเหมือนกับเมืองซ้ำซ้อนซ้ำซ้อนซ้ำซ้อนขึ้นมา อืม เนี่ยหลักหลักหลักของมันเนี่ยเพราะพลังจิตมันมีอยู่ เข้าใจว่าถ้าไม่บาปเกินไป เออถ้าไม่มีบุญมากเกินไปเขาก็จะอยู่ในพื้นที่ เออเหมือนเป็นเจ้าที่เจ้าทางมันเป็นเมืองลับแลเมืองอะไรต่างๆไป
อืม
เพราะอะไรกรรมเขาก็ไม่บาปเขาก็ไม่มากจนต้องลงนรกเนี่ย เหมือนคนที่ไม่เคยติดคุกติดตารางมันไม่มีคดีที่จะไป อยู่ในตารางไม่มีคดีที่จะต้องเป็นเปรตเป็นอสุรกายเนี่ย
แต่เขาก็ไม่ต้องกินไม่ต้องอะไรอะค่ะเมืองเมืองเขา
อ๋ออ๋อมันไม่ต้องไงเขาเขามีบุญของเขาอยู่แล้วนี่เพียงแต่เขาคอยเหมือนมนุษย์อ่ะ
รอ
มันจะไปเกิดที่ไหนล่ะมนุษย์มันเกิดยากไง เขาก็อย่างนี้เหมือนกับมนุษย์อีกอีกภูมิหนึ่งอ่ะ เข้าใจมนุษย์อีกภูมิหนึ่งไหมล่ะ มันเกิดคนเนี่ยมันต้องมีธาตุสี่ขันธ์ห้าเนี่ย มันต้องมาเกิดเป็นคนในท้องคนเนี่ย เข้าใจมาเกิดในท้องคนไหมล่ะมันต้องคอยไง
เข้าใจ แต่ว่าจิตตรงนั้นที่อยู่อะเขาไม่ต้องกินไม่ต้องใช้
ไม่ต้องมันก็เป็นบุญของเขาอยู่อย่างนั้นไง
ค่ะ
มันเป็นทิพย์มันไม่มี ธาตุ
แต่เขาเขาก็สร้างกุศลไม่ได้
มันสร้างไม่ได้ มันทำไม่ได้มันก็ได้แต่ไหว้พระสวดมนต์กันก็ต่อของเขาเขาทำไปอย่างนี้เขาก็อยู่อย่างนั้นของเขา เนี่ย ถ้าเรามองจริงๆถ้าเราไปอยู่ตามป่าตามเขาจริงๆมันก็จะเห็น พลังงานพวกนี้ อืมแต่มันต้องสงบจริงๆไงจิตเราต้องว่างจริง
แต่เขาจะเห็นพวกเราเหรอคะ
ๆอ๋อเห็นสิ
เขาเห็นหมด
มันก็ต้องเห็นอ่าเพราะมันเปิดรับอยู่แล้ว อืมมันเป็นพลังงานสว่างพลังสว่างอยู่แล้วไง อืม
แล้วอย่างอย่าง
หืม
พระเจ้าตากสินหรือว่าว่าจิตญาณที่ว่ากองทัพธรรมทั้งหลายที่ว่ายังไม่ไปเกิดก็เยอะใช่ไหมคะแล้วก็ยังมีการสู้รบกันอยู่เหรอคะที่ที่ยังยึดตรงนั้น
มันไม่มีการสู้รบ
อ๋อ
มันจะไปสู้รบกับอะไร มันไม่ได้สู้รบกับอะไร เพราะจิตวิญญาณมันไม่ได้ มันไม่มีการสู้รบใดๆทั้งสิ้น
อ๋อแต่ยังไม่ไปเกิดยังหวงที่อยู่ตรงนั้น
เออ บางส่วนก็เกิด บางส่วนก็ไม่เกิด บางส่วนก็ลงนรกไง ก็บอกแล้ว ไอ้ อันไหนที่ มันบาปมาก มันก็ต้องไปโดนกักขัง เออ อันไหนที่บุญมาก มันก็ต้องขึ้นไปข้างบน หรือรอคอย ที่ จะเกิด อืม ที่จะมาเกิดเพื่อสร้างภพใหม่เพื่อ คือบางคนมาอธิษฐานจิตอย่างแรงอ่ะ ที่จะดูแลตรงนี้ที่จะอะไรอย่างเงี้ย อืม มันก็ต้องคอย มันก็ต้องมีบุญกรรมสัมพันธ์ต่อกันอีก เพราะการเกิดมันต้องชิงกันนะ จิตบางทีมันต้องชิงกัน แต่ที่นี่จิตดวงไหนที่มัน มันมีพลังสูง พลังสูงก็คือแรง แรงอธิษฐาน เหมือนเขาเล่นไลน์อยู่ช่องเนี้ย คนอื่นมาแทรกก็ไม่ได้อะ มองว่าล่ะ เออ ถ้าว่างเมื่อไหร่ฟึบ เพราะมันเหมือนโทรศัพท์จริงจริงอ่ะ เคยเห็นโทรศัพท์ไหมล่ะ ถ้าเครื่องหยุดเมื่อไหร่มันก็เข้าทันทีอ่ะ คนอื่นก็เข้ามาไม่ติดน่ะ ถูกไหมล่ะ เนี่ยเหมือนเราโทรบางทีคลื่นมาถ้าคลื่นเขาแรงกว่ามันก็ชึก เห็นไหม มันก็จะตัดคลื่นนี้ไปอ่ะ มอง มองออกไหม มันก็เหมือนกันอ่ะ พลัง พลังพวกนี้อ่ะ พอแรงจิตมัน มันติด ติด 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 ติดอยู่เงี้ย เออ จิตดวงไหนที่มันมีพลังที่เหนือกว่า มันก็ นะ มันก็แทรกพลังตัวนั้นอ่ะ อืม มันสามารถที่จะเอาชนะได้ไง เขาบอกแล้วสเปิร์มเนี่ยบางทีมันโอ้เป็นล้านล้านดวงกว่า จะชิงกันมาเกิดได้ ถูกไหมล่ะ อืม ต้องบอกมันยากไง เกิดเป็นมนุษย์มันยาก มันไม่ใช่เรื่องง่าย เกิดอย่างอื่นมันเกิดง่ายนะ เกิดเป็นมนุษย์เกิดยากนะ ทำไมเกิดเป็นมนุษย์ถึงยากล่ะ ก็มนุษย์เป็นผู้ที่แก้ไขสภาวะทุกอย่าง มนุษย์เป็นจุดเริ่มต้นของทุกเรื่อง จะไปสวรรค์ก็จากมนุษย์ จะไปนรกก็จากมนุษย์ มันไม่ใช่ไปเลยเด้ เพราะมันต้องมีการกระทำ มันต้องมีการบันทึกข้อมูล มอง มองออกไหมล่ะ มันต้องมีการบันทึกข้อมูล อืม เพราะมนุษย์นี่ เป็นสัตว์ประเสริฐที่สร้างกรรมแล้วมีตัว ตัวต่อเนื่อง เทพพรหมนี่เขา พูดง่ายๆก็คือบรรบรรจุ จำแนกแยกสัตว์ จำแนกแยกสัตว์ อะไรเป็นตัวจำแนกแยกสัตว์ก็คือกรรม กรรมที่ทำในนรกน่ะ มันไม่มีอิทธิพล กรรมที่บนเปรตก็ไม่มีสัตว์เดรัจฉานก็ไม่มีอิทธิพล กรรมบนเทวดาก็ไม่มีอิทธิพลกรรมใน ไม่มีอิทธิพล แต่กรรมตอนเป็นมนุษย์นี่มันมีอิทธิพล กรรมตอนเป็นมนุษย์มันจำแนกแยกออก ทำดีทำเลวอะไรต่างๆมันแยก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 เป็นชั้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 นของมัน เออแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ต้องมาอุบัติขึ้นในโลกนี้ เพื่ออะไรเพื่อสร้างบารมีเพื่อสร้างกรรม ที่จะไปในสิ่งที่ปรารถนาไง นี่ก็เลือกเป็นคนเลือกภพภูมิ เออเลือกที่พึ่งที่อาศัยเลือกที่อยู่เรื่อง เผ่าพันธุ์ เลือกแดนเกิด ถ้าเราเข้าใจพวกนี้แล้วทำไมเราไม่ทำถูกไหมนี่นี่คือไม่มีใครสอนไง อืม เหมือนเรากำลังจะสอบเข้าอะไรนี่มันเหมือนตอนนี้เราอยู่เตรียมอุดมเนี่ยหรือว่าอุดมศึกษาเนี่ยเรากำลังเลือกเลือกวิชานี่ เลือกสาขานี่ เออ ที่เราจะไปทำอะไรเนี่ยแหละตอนตอนตอนเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นผู้เลือก มองออกเลือกไหมล่ะ เข้าใจคำว่าเลือกไหม เลือกเลยที่มันก็ต้องทำด้วยถูกไหมล่ะ ไอ้ตัวเลือกคือความคิดเรานี่กำลังกำลังสร้างภพภูมิอยู่เนี่ย อ่าแล้วมันก็ต้องเกิดการกระทำถูกไหมล่ะ มโนกรรมมันขึ้นมาก่อนถูกไหม เออ เนี่ยพอเกิดวิญญาณใหม่แล้วมันถึงจะ เนี่ย มันถึงจะไปสร้างกรรมถูกไหมล่ะ มองออกว่าล่ะ พอมโนกรรมเราเกิดเป็นเทวดามันถึงจะไปสร้างของภพภูมิเทวดาได้ เออเหมือนจิตเราคิดดีก่อนพอคิดดีโอ้ มันก็ทำให้กายเราเปลี่ยนใหม่ นั่นวิญญาณของเราก็เป็นคนดี เป็นผู้ดีก็ทำดีพอทำดีปุ๊บนั่นน่ะมันก็บรรจุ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 ไป ดีแต่ละชั้นน่ะก็ต่างกันอีก นี่เทวดาก็ต่างชั้นกันนะ มองว่าละเทวดาก็เป็นชั้นชั้นก็บารมีเท่านี้ก็อยู่ชั้นนี้บารมีเท่านี้อยู่ชั้นนี้เหมือนพรหมอ่ะ อืม เหมือนพรหมก็ คนละชั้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 น เห็นเห็นไหมที่เราสวดกันอ่ะ
อืมค่ะ
เออที่เราสวดกันนั่นมันก็จะไปชั้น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  ไปถึงอรูปภพ พอถึงอรูปภพมันก็โน่นทีนี้มันก็เฉียดอริยะแล้ว เฉียดพระอริยะหนึ่งเนี่ยคือ เหมือนชั้นบรรยากาศของโลกอะแหละ ที่มันเบาบางไปเรื่อยเบาบางไปเรื่อยเบาบางไปเรื่อย ชั้นบรรยากาศของโลกที่มันแรงดึงดูดสูงมันก็เหมือนคนกิเลสหนาปัญญาทึบนั่นแหละ เออ ที่มีความโลภความโกรธความหลงหนักมันก็ตื้อๆอยู่นี่ติดดินอยู่นี่แหละ มองเห็นไหมล่ะ เออไอ้ท่านกิเลสเบาบางก็ลอยไปเรื่อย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  เออลอยไปจนมันมันออกอ่ะ ไม่มีโลภโกรธหลงปุ๊บก็ออกจากตัวกูแล้ว ไอ้ตอนเป็นอรูปภพแทบก็มีไม่มีโลภโกรธหลงอ่ะแทบไม่มีแต่มีตัวกูอยู่อ่ะ ไอ้ตัวตัวอรูปภพนี่มันมันสงบโดย โดยไม่มีท่าทางลีลา คือไม่ต้องไปนั่งเข้าฌานอ่ะ มันมีฌานเองโดยอัตโนมัติ เหมือนพระอริยะนั่นแหละ แต่ตัวตัวอัตตามาครอบกูอยู่ <laughs> กูเป็นอ่ะเข้าใจยังเขาว่ากูเป็นอ่ะ มันเป็นกูอยู่เพราะเป็นกูอยู่มันก็ได้อรูปภพ เนี่ย เขาเรียกว่าอยู่ในองค์ฌานแบบไม่มีไม่มีลีลาท่าทางในการปฏิบัติ ไม่ต้องปฏิบัติแต่มันเข้าเข้าฌานโดยอัตโนมัติมัน เหมือนฤาษีที่เขาอยู่ในฌานโดยปกติของเขาอ่ะ เหมือนเขาตรัสรู้อ่ะ แต่ยังไม่ตรัสรู้ มองออกว่าล่ะ เหมือนผู้ที่ออกจากออกจากทุกข์อ่ะ ออกจากทุกข์แต่ยังไม่ตรัสรู้อ่ะ ยังมีโรคโกรธหลงอยู่อ่ะ เข้าใจไหมแต่มันมันน้อยอ่ะน้อยมากอ่ะอืมอย่างเงี้ย
เหมือนอย่างหลวงปู่สวงใช่ไหมหลวงปู่สวง
แต่เราไม่ต้องเข้าฌานไง มันฌานเองโดยอัตโนมัติมัน คือชาติชีวิตอยู่ในองค์ฌานอยู่แล้วอ่ะ มองว่าล่ะเหมือนมีมึงมีฤทธิ์มีฤทธิ์ก็เหาะได้เลยอะไรพวกนี้นะเพราะองค์ฌานมันทำให้มีฤทธิ์อยู่แล้ว พอพอเข้าใจไหมล่ะ โดยปกติพื้นฐานถ้าจะเข้าฌานปุ๊บมันต้องมานั่งใช่ไหม เออมันต้องนั่งสมาธิมั่งต้องเดิน อะไรมั่งต้องมีกิจกรรมของเขาที่จะเข้าฌานน่ะ
อืม
อืม ฌานหนึ่งถึงสี่ถึงมีฤทธิ์ไง อืมถึงห้าแปดนี่ไม่ต้อง มันมันไม่ต้อง มันไม่ค่อยมีฤทธิ์ เนี่ยมันเป็นปกติ นะต้องต้องดูให้เขาเข้าใจในระบบของมัน แต่พ่อไม่ค่อยพูดเรื่องอย่างนี้ แต่นี่เห็นด้วยด้วยความเป็นจริงมันไง พูดมากมันมีการค้าน เพราะตำราแต่ละเล่มมัน มันไม่เหมือนกัน
ถ้าดูจิต
มองมองออกไหมล่ะ
ถ้าดูจิตเหมือนกันก็เห็นเหมือนกันเจ้าค่ะ
ใช่ คือถ้าเราถ้าพูดอย่างนี้ถ้าเราปฏิบัติได้พวกมันจะเข้าใจไง
ไม่ต้องดูตำราดูที่จิตเราเนาะ
เออมันต้องเข้าใจอ๋อมันเป็นอย่างนี้ ที่ที่พ่อบอกว่า จิตแต่ละดวงเนี่ยมันมันจะต่างกันก็เหมือนชั้นบรรยากาศของโลกอ่ะ อ่าถ้าคนหนักปุ๊บมันจมธรณีอ่ะ มันก็เข้าใจว่ามันก็จะมืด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 ไปเหมือนอยู่ใต้ดินน่ะ พวกสัตว์นรกพวกอะไรต่างๆก็เหมือนอยู่ใต้ดิน อืมในยกขึ้นมาก็เหมือนคนเดินดินอยู่เหมือนกับลอยขึ้นมาอีกนิดนึงขึ้นนิดนิดนึงขึ้นไปเรื่อยๆเพราะบุญน่ะคือทำบุญปุ๊บมันก็ส่งผลเข้า ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆบุญที่มากบารมีที่มากก็สูงขึ้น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  นั่นคือทรัพย์ไง ที่พึ่งที่อาศัยแต่ละชั้นมันไม่เหมือนกัน อืมมันไม่เหมือนกัน องค์ภาวนามันจะทำให้เกิดปัญญามัน ใช่ไหมมันเกิดองค์ฌานไง เออ มองออกว่าล่ะรักษาศีลมันก็เหมือนกับเป็นเทวดานั่นแหละ ให้ทานมันก็เหมือนกับเกิดมาเป็นคนร่ำคนรวยอย่างเงี้ย เออเพราะฉะนั้นต้องทานศีลภาวนามันก็ มันก็ยกระดับไป จากคนรวยไปหาชั้นสูงขึ้นไปเรื่อย เพราะว่าภาวนาคือสุดแล้วไง มองออกว่าล่ะแม้แต่ฤาษีนี่ก็เป็น เป็นเทียบกับองค์พระเจ้าแผ่นดินนะ เห็นไหมพราหมณ์ก็เป็น ก็เป็นผู้ที่ปรึกษาของพระเจ้าแผ่นดิน เพราะฉะนั้น ในในฮินดูเขาถึงมี เขาถึงมีพราหมณ์ใกล้เคียงกัน พราหมณ์นี่ เป็นผู้มีปัญญาตระกูลพราหมณ์เป็นตระกูลที่ เหมือน เหมือนยังไงอ่ะ ก็เหมือนครูอ่ะ เจ้าพิธีกรรมอ่ะ คือเป็นผู้ที่กษัตริย์ต้องเคารพอ่ะ ตระกูลพราหมณ์อ่ะ มันก็เลยใกล้เคียงกัน มองออกว่าล่ะพราหมณ์กับกษัตริย์นี่ใกล้เคียงกัน แต่เพียงแต่เขาไม่ละเมิดกัน แม้แต่แต่งงานก็หรือครอบครัวเขาก็จะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่คือ ตระกูลพราหมณ์กับตระกูลกษัตริย์เนี่ย เขาก็จะแต่ละตระกูลเขาเขาแยกกันออกไง แยกเชื้อสายอ่ะ มองออกไหม นั่นคือหลักความจริงมันก็เป็นเช่นนั้นแหละ ตามธรรมชาติของสัตว์โลก เพราะกรรมมันต่างกันน่ะ กรรมมันต่างกันมันก็จะเข้าใจกัน กษัตริย์ก็จะเข้าใจกษัตริย์พราหมณ์จะเข้าใจพราหมณ์ แพทย์ก็จะเข้าใจแพทย์สูตรเข้าใจสูตร มองว่าเหมือนชาวนานี่เออเข้าใจกัน เออมองออกไหมเหมือนครูเนี่ยพูดกันรู้เรื่องนะเวลาแต่งงานไปโอ้มันเข้าใจกัน เพราะเขาทำอยู่อย่างนี้เหมือนชาวนาเนี่ยอืมเข้าใจกัน นี่เป็นวัฒนธรรมที่สวยงามมากนะ เราอย่าไปดูถูกดูแคลน ของเดิมๆเขานะ ที่เขาทำนั่นมันมันคือวัฒนธรรม เหมือนเหมือนเนี่ยเหมือนเราทำกล้วยไม้เรารู้เลย เราพูดภาษาเดียวกัน มองออกไหมล่ะ มองว่าต้นไม้ต้นนี้มันเออรู้กัน ถ้าเอ่ยชื่อนี้เอออย่างเงี้ย เราจัดแบบนี้เออ มองมองออกไหมล่ะ เราจัดต้นไม้เราเอ้ยจะใส่น้ำตกตรงไหนจะเออมันเป็นยังไงเออพูดกันรู้เรื่อง นี่เราก็ว่ามัน มันอาชีพเดียวกัน ภูมิธรรมมันเท่ากัน ศีลเสมอกัน มันก็อยู่ร่วมกันนี่นี่นี่คือพุทธเจ้าถึงบอกว่าเสมอกันไหมล่ะ ถ้าเสมอกันก็อยู่ร่วมกันได้อย่างนี้ ถ้าไม่เสมอกันก็ มันจะเริ่มคลอนแคลนแล้วเพราะไม่เข้าใจกัน เพราะศีลมันต่างกัน นี่ นี่ไงคนศีลแปดกับศีลห้าก็อยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้ มองไหม เออเพราะมันศีลต่างกันไง มันอยู่ด้วยกันได้ไงคนศีลแปดกับศีลห้า เออแต่งงานกันก็บรรลัยอะดิ เข้าใจว่าล่ะเออมันศีลต่างกันไง นอกจากมันจะละเมิดต่อศีลถูกไหมล่ะ ละเมิดกับรักษามันต่างกันนะ เออคนมารักษานี่ มันละเมิดได้แต่คนมีไม่ละเมิดนะ เข้าใจว่ามีกับมีกับรักษามันต่างกันรักษามันพลาดได้ เหมือนวัวควายมันมีศีลน่ะ มันไม่รักษาศีล มันมีศีล เข้าใจไหมล่ะมันมีของมันเองมีธรรมของมันเอง มันมีวินัยของมันเอง มองออกไหมล่ะ ดูหมาสิ มันมีศีลมันมีธรรมของมันเองมันรู้สภาวะมัน กำลังมันอ่อนปุ๊บมัน น้อมทันทีเลย เออเข้าใจยัง คือมันรู้ตัวมันไงสู้ไม่ได้มันก็ หลบแล้ว ตัวมันจะขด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 แล้วแต่ว่ามันรู้ไงว่ากำลังสู้ไม่ได้ เพราะมันรู้ศีลของมันมันรู้หน้าที่ของมันรู้ธรรมะของมัน แต่ตัวไหนที่มันต้องการพิสูจน์มันก็ แข่งใส่กันขาขาใช่ไหม เพราะมันอยากลองกันนะ พอลองรู้เจ็บตัวแล้วจบแล้ว สู้ไม่ได้โอเค มันก็ไม่นั่นแล้วพอนอนหงายปุ๊บมันก็เลิกแล้ว เอ้ามันมีศีลนะมันไม่มันไม่ทำทำร้ายคนอ่อนแอ เข้าใจปะ เหมือนเหมือน เหมือนหมาที่มันนั่นอ่ะแม่ลูกอ่อนก็ดีอะไรก็ดีเห็นไหมล่ะไอ้ตัวเล็กๆมันไปมันไม่รู้เรื่องมันก็เต๊ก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 มันเลย แม่ก็ต้อง เห็นไหมพอคาบปุ๊บมาก็แอก มันไม่ได้กัดเด้ มันไม่ได้กัดเด้มันแค่ เนี่ยแค่งาบไว้อย่างเงี้ยมองออกไหม แต่ถ้าดื้อจริงๆมันก็ซัดจริงๆนะ เพราะต้องปราม
ค่ะ
เห็นว่าจ่าฝูงเนี่ยมันเอาตายไง ไม่งั้นมันจะครองฝูงไม่ได้ เข้าใจได้ตรงนี้เด้อนั่นแหละเขาเรียกว่ามันมีธรรมที่สวยงามของมันเอง เพราะฉะนั้นให้พวกเรารู้จักธรรมของสัตว์ป่าไง เพราะเป็นธรรมดึกดำบรรพ์ วินัยดึกดำบรรพ์ เออคู่กับโลกมาอย่างนั้นเองมันถึงมีความสงบ เข้าใจธรรมชาติไหมล่ะ อืม นะเข้าใจเด้อตรงนี้เด้อ เรารื้อฟื้นเนี่ยยิ่งเรา ยิ่งยิ่งเราเกิดปัญญามากเท่าไหร่